สวัสดีครับสวัสดีผมเซลปิ๊กนะครับวันนี้ผมอยู่ที่โกดังรถยนต์หมดสัญญาเช่านะครับสาขาเทพารักษ์บางพลีครับจังหวัดสมุทรปราการพามาดูรถยนต์เข้ามาใหม่นะครับเข้ามาเติมนะเป็นยี่ห้อ Toyota Commuter ครับ เครื่องยนต์ 2.8 ดีเซลเกียร์ธรรมดานะครับมีเข้ามา ประมาณ10คันนะครับ นี่ ท่านใดที่สนใจกำลังมองหาอยู่ทักมาสอบถามเพิ่มเติมกันได้นะครับแล้วก็มี Toyota Hilux Revo นะครับ Double Cab นะครับ4ประตูเกียร์ออโต้นะรุ่น E ครับ ขับ2รถยนต์มีเข้ามา2คันนะครับเลขไมล์หลักหมื่นนะ นี่เข้ามาเพิ่ม2คันนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ นี่เกียร์ออโต้นะครับ คันนี้เลขไมล์ พอดีเขาเก็บกุญแจไปแล้วนะครับคันนี้เลขไมล์อยู่ ประมาณ 25,000 กิโลเมตรที่ใช้ไปครับนะแล้วก็อีกหนึ่งคันนะครับคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 90,000 กิโลนะครับที่ใช้ไปนะ4ประตูหน้ายาวโทษทีฮะคอมพิวเตอร์หน้ายาวครับรถตู้นะ ก็มีประมาณ10คันนะครับที่เข้ามาใหม่ นี่ฮะคันนี้เลขไมล์น้อยสุดครับ 45,000 กิโลเมตรที่ใช้ไปนะครับ เกียร์ ธรรมดานะครับ นี่ภายในนะครับเพดานมีจอนะครับ เบาะ3แถวนะครับเป็นเบาะหนัง ก็จะมีไมล์หลักหมื่น คันนี้ คันเดียวนะครับนอกนั้นก็จะเป็นหลักแสนนะครับ ราคาก็อยู่ที่ 1,029 ใบเทานะครับ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะครับกรณีซื้อเงินสดไม่คิดแวตเพิ่มแล้วนะครับ ส่วนตัว4ประตูเกียร์ออโต้นะครับก็ ราคายังไม่มานะครับก็น่าจะอยู่ประมาณ5กลางประมาณ549ใบเทานะครับ ท่านใดที่สนใจก็ทักมาสอบถามเพิ่มเติมได้ครับหรือติดต่อมาที่ 0835496696 นะครับติดต่อเซลปิ๊กหรือ add ไลน์มาก็ได้นะครับ ยังมีรุ่นอื่นอีกนะครับอยู่ในโกดังนะอันนี้ผมมาถ่ายให้ดู รถยนต์ที่เข้าใหม่นะครับแล้วก็จะมี คันนี้นะครับ Toyota Corolla Altis ครับเครื่องยนต์ 1.6G ปี 2019 นะครับคันนี้เลขไมล์ 60,000 กิโลที่ใช้ไปนะครับ เราก็ยังมีอีกหลายคันนะครับอยู่ด้านในนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะมาอัปเดตรถที่เข้ามาใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตลากันไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ